ในการที่จะเพิ่มรายชื่อนิสิตเข้ามาในหน้านี้นะครับ หรือว่าแก้ไขเนี่ยก็สามารถทำได้โดยการไปที่ แท็บ แก้ไขตารางตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะปรากฏหน้าตารางลักษณะนี้คล้ายๆของ Microsoft Excel นะครับ แล้วก็จะมี Table ระบุอยู่ทางด้านขวามือนะครับ หากใครไม่ถนัดนะครับ มุมมองนี้เราก็สามารถที่จะไปแก้ไขใน Google Sheet ได้นะครับ ซึ่งเมื่อกดเข้ามาแก้ไขใน Google Sheet เนี่ยก็จะมีลักษณะ ประมาณนี้ เราสามารถที่จะแก้ไขทั้งได้ใน Google Sheet นะครับ แล้วก็ภายใน Glide App ซึ่งวิธีที่เราจะเพิ่ม นิสิตคนถัดไปนะครับ ให้ครบกับจำนวนของเราเนี่ย ก็ทำได้ง่ายๆเลย ในตารางหัวตารางเนี่ยก็จะระบุสิ่งที่เขาต้องการให้เราใส่นะครับ อย่างชื่อและนามสกุลเนี่ยก็ให้เราใส่ ชื่อและนามสกุล ของนิสิตคนถัดไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการสมมตินะครับ แล้วก็ช่องรหัสนิสิตก็ คัดลอกรหัสนิสิต เป็นรหัสนิสิตนะครับ เมื่อใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็รหัสนิสิตเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปที่ด้านขวาสุดของตารางรายงานการลงทะเบียนนะครับ ที่ท้ายของตารางครับก็จะพบ อีเมลเบอร์โทรรูปภาพนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลไม่มีคำนำหน้า ก็ให้เรากรอกข้อมูลทั้งหมด เหล่านี้ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลไม่มีคำนำหน้านะครับ อันนี้เป็นการสมมตินะครับ เสร็จแล้วก็จะมีแถบรูปภาพนะครับ ซึ่งวิธีการใส่รูปภาพเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกใส่รูปภาพที่มาจากภายใน Glide App ที่เขามีให้นะครับ ได้เลย หรือว่าจะเป็นการอัปโหลดนะครับ รูปขึ้นไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดรูป หรือนอกจากนี้เนี่ย เรายังสามารถนำรูปจาก Google Drive หรืออื่นๆ แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ มาใส่ในช่องนี้ได้ เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะรอนะครับในการอัปโหลดรูปภาพ เมื่อทำครบทุกช่องแบบนี้แล้วนะครับ ก็ ให้ กด refresh ตรงปุ่มนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเรามาดูผลลัพธ์กันครับว่า มีการอัปเดตเพิ่มรายชื่อของนิสิตเข้าไปหรือยังนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ อยู่ในด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายๆนะครับ ในการเพิ่มหรือแก้ไขนะครับ ข้อมูลของรายชื่อนิสิตนั่นเอง เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะมาดูการ เพิ่มข้อมูลให้กับรายชื่อนิสิตแต่ละคนนะครับ ว่าข้างในต้องมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ